Welcome back to Channel Toyota ได้กลับมาอีกครั้งกับตำนานสายพันธุ์แกร่งอย่าง Grand Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่าครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะนอกจากจะอัปเกรดดีไซน์ ให้หรูหราขึ้นแล้ว ยังมาพร้อมขุมพลังใหม่ เทคโนโลยีทันสมัย และสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทางแบบไม่มีข้อจำกัด เหมาะทั้งสำหรับผู้ใช้ที่ชอบความหรูหรา และผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ทุกสภาพถนนอย่างแท้จริง สิ่งแรกที่หลายคนต้องว้าวตั้งแต่แรกเห็นคือดีไซน์ภายนอกของ Grand Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า ที่เน้นความบึกบึนแข็งแกร่ง แต่ยังคงความหรูหราทันสมัยโคมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ทรงเรียวเฉียบคมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่มาพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าแบบตัวหนังสือเต็มๆ ให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่น่าเกรงขาม เส้นสายตัวถังดูบึกบึนลงตัวบ่งบอกถึงพละกำลังและความแข็งแรงในการใช้งานที่เหนือชั้นมิติตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่า Land Cruiser ปกติ ให้ความรู้สึกโอ่อ่าและภูมิฐานมากขึ้นตัวถังด้านข้างดีไซน์แบบเรียบหรูเน้นเส้นสายตรงเรียง ตัวอย่างเป็นระเบียบมือจับประตูและกระจกข้างโครเมียมเสริมความพรีเมียมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ ที่ดูแข็งแกร่งแต่ยังทันสมัยลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความหรูหรา และทันสมัยแบบจัดเต็ม โตโยต้าใส่ใจรายละเอียด ในทุกจุดวัสดุตกแต่งภายในใช้หนังแท้เกรดพรีเมียมเดินตะเข็บแบบหรูหรารอบคันแผงแดดบอร์ดมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบมาพร้อมระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล ระดับ High-End ที่ให้เสียงกระหึ่ม รอบทิศทางระบบแอร์อัตโนมัติแบบ สี่ โซนเบาะนั่งแถวที่ หนึ่ง และ สอง ปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะส่วนเบาะแถว สาม กว้างขวางนั่งสบายกว่ารุ่นก่อนหน้าชัดเจนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางมากขึ้น แถมยังมีระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Sensor เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ทางด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย โตโยต้าไม่ทำให้ผิดหวัง Grand Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ทั้งระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมหยุดออกตัวอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำงานได้แม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนคนเดินถนนและจักรยานในเวลากลางคืน รวมถึงระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ที่คอยดูแลความปลอดภัยแบบรอบด้าน หัวใจสำคัญที่ทำให้ Grand Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า แตกต่างอย่างแท้จริงคือขุมพลังที่อยู่ใต้ฝากระโปรง ซึ่งในรุ่นใหม่ นี้มีการปรับมาใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ สามจุดห้า ลิตร วี หก ที่ให้กำลังสูงสุด ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดทำงานรวมกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงฉุดได้ในทันทีทำให้การออกตัวและเร่งแซงเป็นไปอย่างนุ่มนวลและทรงพลังอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ หก ห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่อย่างนี้ แถมยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลแบบเดิม ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ เช่นการใช้ระบบช่วงล่างแบบอิสระ พร้อมระบบ Adaptive Variable Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ตามสภาพถนนช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลในเมือง และมั่นคงในทางลุย พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้ง Eco Comfort Sport Sport และ Off-Road ตามความเหมาะสมของเส้นทาง ซึ่งตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และเส้นทางทุรกันดารได้แบบไร้กังวล ในด้านราคาคาดการณ์ว่า Toyota Grand Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นในไทย อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถ้ามองในแง่ของสิ่งที่ได้ทั้งเทคโนโลยีความหรูหรา สมรรถนะ และความแกร่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับรถ เอส ยู วี สายพันธุ์หรูระดับโลกแบบนี้ สรุปแล้ว Toyota Grand Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ เอส ยู วี ที่ครองใจคนทั่วโลก มายาวนานครั้งนี้ Toyota พิสูจน์ ให้เห็นอีกครั้งว่าพวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ความปลอดภัย เทคโนโลยีหรือสมรรถนะทุกอย่างถูกยกระดับขึ้นมาอย่างเต็มที่รถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และหรูหราที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจสำหรับใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี ระดับพรีเมียมสักคันไว้ใช้งาน หรือสะสมบอกเลยว่า Grand Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง